สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ Suzuki XL7 คันนี้มาติดเป็นหุ้มเบาะตรงรุ่นนะครับ เกรด PU นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนนะครับ ว่าก่อนติดตั้งจะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนติดตั้งนะครับ เขาจะเป็นผ้าลายแบบนี้เลย เป็นผ้าเนี่ยมีข้อเสียตรงที่ว่านะครับ 1 เก็บกลิ่น เวลาเราเอาอาหารมากินบนรถนะครับ เพราะรถพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถครอบครัวทั้งหมด หรือน้ำนะครับ หรือแม้กระทั่งฝุ่นนั่นเอง เวลาเราใช้รถไปนานๆนะครับ ถ้าเราไม่เป็นหุ้มเบาะเป็นแบบหนังนะครับ มันจะทำให้ฝุ่นนะครับเข้าไปอยู่ในตัวผ้า เวลา มีเด็กขึ้นมานะครับ อาจจะทำให้เกิด อาการแพ้หรือเป็นภูมิแพ้ได้ง่ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนนะครับว่าหุ้มแผงด้วย ก่อนที่จะหุ้มเสร็จจะเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้คือแผงเดิมๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นลายผ้าเหมือนตรงที่เบาะของเขาเลย แต่เดี๋ยวเราจะมาหุ้มให้มันเป็นหนังทั้งชิ้นนะครับ ตัวนี้เราใช้เกรด PU กับ การติดตั้งแบบพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง Suzuki Ertiga คันนี้นะครับ ก็มาติดเป็นหุ้มเบาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายแดง เป็นเพราะว่าภายในรถนะครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าเข้ารูปประมาณนี้เลย อันนี้ที่ร้านหุ้มให้เสร็จแล้วนะครับ พอเป็นหนังเนี่ยมันดูแลง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเจอน้ำหกนะครับ พอ PU น้ำหกเนี่ยเราเช็ดได้เลย นะครับ หรือถ้าเป็นอาหารนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เก็บกลิ่นเช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงตรงกลางที่วางแขนเนี่ยมันก็ เก็บงานค่อนข้างดีมากๆ คือไม่เห็นตะเข็บเลยนะครับ เข้ารูปสุดๆ แล้วก็จะเป็นตัวที่วางแขนตรงนี้ พอเราติดภายในเรียบร้อยแล้วเนี่ย แนะนำว่าให้ติดที่วางแขนด้วย เพราะว่าถ้าตรงที่วางแขนเป็นผ้าเนี่ยมันก็จะดูไม่เนียนตานะครับ แต่ถ้าเราติดที่วางแขนไปด้วยเนี่ย มันจะเนียนตา 100% เลย พอเรามาดูแถว 2 กันบ้างนะครับ ตัวของ seat belt นะครับ สามารถใช้ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็มีรูขึ้นมาได้ไม่ขัดกับอุปกรณ์ใด ๆ ที่ติดมากับคู่ตัวรถนะครับ รวมไปถึงนะครับ เดี๋ยวผมพับเบาะนะครับให้ดู สามารถใช้พับเบาะได้ปกตินะครับ เนี่ยตรงนี้ก็พับได้ปกติ รวมไปถึงตัวที่เอาไว้ใช้สำหรับ คาร์ซีทก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ไม่ต้องกลัว โอเคครับ เข้ารูปตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแถว 3 กันบ้างนะครับ เนี่ยมันก็คล้ายๆแถว2นะครับแต่ความเรียบความ เข้ารูปความกระชับเนี่ยมันมีผลจริงๆนะครับความเรียบความเข้ารูปความกระชับเนี่ยมีผลยังไง1นะครับพอถ้าเรานั่งอะไรที่มันสามารถขยับได้ บ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวของ เบาะนะครับขาดง่ายแต่ถ้าเราทำให้มันกระชับในถึง 90% น่ะมันก็จะขาดยากมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครอยากได้ตัวที่หนังกระชับมากกว่านี้แนะนำเป็นหนังแท้ไปเลยครับตัวนี้เป็น PU เนาะเราเอาหนัง50หรือหนัง100ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยก็มีกระเป๋าให้ใช้ปกตินะครับ เนี่ยผมว่า ติดไปนะครับสำหรับรถครอบครัวเหมาะมากๆไม่ว่าจะมีเด็กหรือมีหมานะครับเวลาเราหุ้มเบาะไว้ก่อนเนี่ยกลิ่นนะครับน้ำนะครับหรือความด่างของเบาะเนี่ย เรา ไม่ต้องเป็นห่วงครับหรือเป็นห่วงน้อยลงมากๆอันนี้แหละครับทำให้เราสบายใจในการขับรถมากยิ่งขึ้นถ้าใครสนใจงาน แบบนี้นะครับติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับหรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับ